สวัสดีค่ะว่ากับรายการ Ten Gamer นะคะวันนี้จะอยู่กับเกม Genshin Impact เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเรา มันไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติม ก็คือเราก็มาเล่นกิจกรรมกันเหมือนเดิม เราก็ต้องเลือกกิจกรรมอย่างน้อยหนึ่งกิจกรรม เราจะเล่นอันนี้แล้วกันระยะไกล อย่างน้อยเราก็พอมี skill ในการยิงบ้างแหละ อุ้ยตัวนี้ตัวอะไร ตัวหินนั่นปะใช่ไหมไม่รู้อะลองดูตายไม่ตายไม่รู้ที่รู้แล้วต้องรอดออกมา ระยะไกลนางคนหนึ่ง ต้องเอาอีกคนนึงอะเอาใครดี โมนาโมนาเหรอ ไม่ค่อยช่วยอะ อันนี้เป็นท่าน้ำแข็งอะ น้ำแข็ง เอานี้แล้วกัน ไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ ฮิวไหมฮิวฮิวไม่เอา เฮ้ยเลือกยากเว้ย โมนาก็ได้โมนามันก็จะใช้อีกเจ๊เป่ยก็ได้มา เอาโมนาเอาก่อน นี่เจ๊เป่ยเกือบแล้วเกือบเอาโมนาเข้าแล้วมาไปเถอะ มาดูกันนะคะว่าชะตากรรมของเราจะเป็นยังไงเราจะตายหรือไม่ตายนั่นเอง มันมีแสงสีแดงปรากฏอยู่ตรงนั้น มันเริ่มแล้วทุกคนมันเริ่มแล้ว แล้วดูอลังชางๆ ไฟเต็มไปหมดเลย โอเคนั่นไงเปิดมาไม่ทันไรเลือดเกือบบัว เนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลือดจะหมดแล้วเนี่ย หมดพอดีเลยอะ เดี๋ยวค่อยแล้วกันมันยังไม่ขนาดนั้น อ้าว แสงสีแดงนั่นไงอยู่ตรงนั้นมันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ห้องใกล้ๆจะอยู่ห้องแถวนั้นดิอ่ะเสริมพลังวิ่งแล้วหน่อย วิ่งเร็วขึ้นเยอะ อ่ะอันนี้ อุ้ย ตกใจนะเนี่ย เราเป็นสายเสริมพลังอัลเบโดวางไป อ้าวตายเฉยงง ตายเร็วจังเว้ย อ่ะ โอเคเอาไปกิน เอาข้าวผัดไก่ไปกิน เอ้ย วางไป โอเค 5,000ได้แล้วหนึ่งอัน แล้วดูใครมันมาตั้งไฟตรงนี้ดูสิ ว้าวว้าวว้าวอึ๊บได้แล้วได้แล้ว เหมือนมีตัวฮิวอยู่เนี่ยฟื้นชีพตัวละครในทีมอยู่ไหนนะ เมื่อกี้เราเดินผ่านมาเฮ้ยยังเลยไม่พร้อมเรายังไม่พร้อม เราต้องไปเตรียมตัวก่อนแล้วดูมันก็เต็มไปหมดเลยเนี่ย อุ้ย เนี่ยจะเลือดหมดก็เพราะเจ้าตัวนี้แหละจะไม่ได้ไปไหนแล้วตัวติดหิน เนี่ยเขาสร้างพ็อปเยอะไปนะบางทีอ่ะ ก็รู้อยากให้มันสมจริงแต่ไม่ต้องพ็อปเยอะหินขนาดนี้ก็ได้มันลำบากเดินติดเข้าใจเปล่า จะพยายามเล่นแบบมีประสิทธิภาพ เวอร์กดมันต่อยเวอร์เวอร์ใจเย็นนี่มันจะเอาค้อนมาทุบกันแล้วเนี่ย นี่นะเจอไป ได้พลังเสริมอันเบโดมาดีๆชอบอะ แต่ตัวเล็กไปไหนนะเราอะ นี่เนี่ย โอเคตายละ กลับมาแล้ว นางกลับมาแล้วนี่ เหมือนมีทางไหนต่อ มีทางไหนต่อ มันตรงนี้จะมีอีกอันหนึ่งโอเคจำไว้อยู่ห้องนี้อันนึงเอ้ยพลังดาบเก็บไป รับพลังดาบเยอะโอ้ยทำไมต้องปีมันอยู่ตรงนี้เนี่ยอ้องง ดูไฟก็เต็มไปหมดเลยเนี่ยเดี๋ยว นี่นะจริง เป็นไงหมดประสิทธิภาพ แล้วฉันก็ใช้ไดโอน่ายิงตั้งแต่แรกเนี่ยลืม เอาล่ะแสงต่อไปคือที่ใดเอ่ย มันส่องมาทางไหน ทางนี้อยู่ทางโน้น ไดโอน่านี่คือเวลาทำงาน yes อยู่ทางไหนเนี่ย อ้าวหาไม่เจอแล้วหินบังนั่นไงนั่นไงนั่นไง ทางนั้น มีแสงสีแดงเข้าใจไหมสีแดง มาแล้ว โอ้โห โจรเยอะมากที่ชุมนุมของโจร แล้วดูมันเอาไม้พายมาตีเราเป็นคนไม่ดี เราต้องฟาดมันเอออย่าทำอเมโดไฟ ไป หลบด้วยหลบด้วยจะได้ไม่ตาย โอเค มันไม่ต้อง เปล่าอ่ะไม่เป็นไร ตอนนี้เหมือน เราขาดอีกเสาเดียว และเวลาจำกัดอีก10 นาทีกว่าๆเสริมพลังด้วย ตอนนี้อยู่ตรงไหนนี่อยู่ตรงนู้น ฉันก็เดินเลยเนาะ แล้วหินนี่ก็บางจังเลยบางเก่ง เว้ยใจเย็นใจเย็นพี่บ่าว มาแล้วมาแล้ว นี่ มาเริ่มค่ะ
Incoming. Hey! Nowhere to hide.
เปิดตัวด้วยการใช้ท่าไม้ตายทักทายกันซะหน่อย ว่าฉันลืมไปเลยอะว่าต้องยิงใช้ธนูยิงด้วยนี่หว่า ฉันก็ใช้เดลน่าทำโน่นทำนี่อ๋อฉันลืมได้ยังไงโอ้ยฉันเบ้าอันเบโดตลอดเลยเนี่ย
Look at you, Down.
เอาไม้ตายไปกิน ไม้ตายว่าวเหรอเนี่ย โอ้ไม้ตายข่อยว่าว โลกออกนอกวงทำไม ออกนอกวงทำไม ออกนอกวงแล้วคิดว่าแน่เหรอ อุ้ย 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 เออ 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 เนี่ยมันออกนอกวงแล้วมันได้ใจ นี่มันมีนี่เก็บไป เนี่ยมันดี เออ เออ ทางไหน ทางนู้น ทางนู้น เราต้องวิ่งไปทางนี้ใช่ไหม ฉันลืมมาแล้วไป
Speed of light.
โอเค ข้ามอย่างสวยงาม เราพร้อมแล้ว อึ๊บ เกือบชนกำแพง ไป หนึ่งตัว โอ้วายก็ตัวโคตรใหญ่
Don't blink. Cut to the chase.
ลดไปจึงหนึ่งงาม
Shake it and stir.
อุ้ย damage แรงมาก กะท่าไม้ตายไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยนี่ก็บังจังเลยมองไม่เห็น นี่นะยิงตามันเจ้าหนูตาเดียว
I'm here. Shake it and stir.
นี่เนี่ยจะได้หลบไม่ได้ อ้าวได้เฉย อุ้ยลืมเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นไม่เป็นไร
Nowhere to hide.
ถ้าไม่ตาย มันโดนบ้างไหมเนี่ย โดนแหละ ต้องโดนแล้วจังหวะเนี้ย ไปถ้าไม่ตายมีอะไรใส่ให้หมดนะบัดนี้ ว้าวว้าวโหดนะโหดนะตัวนี้โหดนะใช่เล่น ไป ได้5,000โอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบ นี่ นี่เนี่ย เจน่าเธอจะต้องทน พี่พี่หัวสั้น ปัง ปัง ต่อไป หยุดก่อนหนึ่ง
Incoming.
ถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายเร็วๆก่อนมันจะหายไป
Shadow.
ถ้าไม่ตายมีอะไรใส่ให้หมดตอนนี้ ตายแล้วจะตายแล้ว ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นพี่ชายเย้ได้แล้ว เอ้ยมันต้องอย่างนี้ ในที่สุดมันก็ได้ เฮ้ยกว่าจะตายลดไปจึงหนึ่งงาม แต่มันก็ลดเยอะกว่าชายแล้วกัน โอเคกิจกรรมได้อะไรบ้างตอนนี้ เช็คแป๊บ ได้เพชรอย่างเดียว <laughs> ก็ดีแหละเพชรก็สิ่งมีค่าที่เหลือคือไม่เป็นไร เช็ค ยังไม่ครบอีกเหรอ จะ8ลูกนะทำไมอ่ะยังไม่ครบอีกเหรอ โอ้โหใจเลยให้อีกนิดนึงเอง ทำภารกิจประจำวันก็ได้เดี๋ยว ก็ครบเองแหละ I don't care โอเค เอาเป็นว่าจบคลิปเยอะจบไว้อ่ะ วันนี้เอ้ยเดี๋ยวขอจัดมุมดีๆก่อนต้องให้มีจงลี่อยู่ในฉากด้วย ทำให้จงลี่อยู่ในฉากได้ยังไงนี่ไงนี่แค่นี้จงลี่อยู่ในฉากแล้ว ลวง เกาะใหม่นี่แหละฉากสวยงาม ไม่มันต้องสวยงามกว่านี้ อ้าวใจร้ายเอามาเช็คของกันแล้วกัน รับไป5 อันเยี่ยม อ่ะมุมนี้ก็ได้ไม่แคร์ นี่แหละ วันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับช่อง Ten Gamer นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เนี่ยจงลี่เขานั่งดีเห็นปะถืออะไรนะถือ กล่องนี่ปะ เขาเรียกว่าอะไรนะเรซิน เรซินเรซินมาโรซินเลยเรซิน เรซินหิน เยี่ยมบ๊ายบาย ล่วง